สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube Chon Chai ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไป แคมป์กันครับที่ ดอยปุย ก็ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมง ก็ เริ่มออกเดินทางจากบ้านครับ ที่แม่ริมทริปนี้ก็เป็นทริปใกล้ๆครับ ไปแคมป์ ก็เดี๋ยว ภาพบรรยากาศเป็นยังไงก็เดี๋ยว รับชมครับ ไปครับเดินทางกันครับ ดูรถให้ด้วย ที่รถหนักที่ผาย โอ้ รถเขาเป็นเบเนอรี่520วะ500กว่าซีซีแต่คันใหญ่ยิ่งไปละ
อ๋อหน้า มันใหญ่
โอ้ยทางก็กระยอกกระแยก <laughs>
เข้าเขา
ใช่ แต่เสียงท่อโคตรเพราะเลย เสียงอย่างแน่น เสียงมันไม่ใช่500รถเยอะจริงว่ะวันนี้
ค่ะ
ใช่ ขาเราก็แทบจะไม่ถึงเหมือนกัน ตอนนี้เราก็อยู่เส้น เลียบคันคลองของ เชียงใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยว ตรงแยกดอยสุเทพเลี้ยวขวา แล้วก็ เลี้ยวขึ้นดอยสุเทพครับ ดอยปุยจะอยู่ทางเดียวกับดอยสุเทพนะครับจะอยู่เลยดอยสุเทพไปหน่อยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับรถค่อนข้างเยอะ แต่เดี๋ยวเราจะ แวะหาซื้อเสบียงกันก่อนครับเตรียมไปทำอะไรกินกันเย็นนี้ครับ ใช่แก๊งของ น้าเน็กหรือเปล่า JK Rider มาเชียงใหม่อ่ะ แก๊งน้าเน็กอ่ะ นี่เราก็ถึงแยกที่จะเลี้ยวขวาไปดอยสุเทพแล้ว รถเยอะมากครับ หนาวมาตั้งหลายวันครับวันที่จะ มาแคมป์กันก็ ร้อนจัด <laughs> ร้อนเกินคำบรรยาย
นี่ไง เออ ครั้งแรก
ช่วยกันดูเซเว่น เจอละฝั่งนู้น ครับ
หน้าเหมือนกันมั้ง
เซเว่น
มันต้องมีเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มี
เคยเจอไหมล่ะเป็นไปแล้ว <laughs> เป็นไปแล้วอ่ะ นี่กาดที่เรามากันนะ
ใช่
นู่นน่ะเซเว่นแต่ต้องข้ามฝั่งนะ
แต่ก็ดีกว่าตรงเมื่อกี้คือเมื่อกี้มันแออัดไง
ก็เดี๋ยวหาที่จอด อ๋อ กู เฮียไม่มีที่จอดเลยอ่ะ
ต้องกลับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก กลับรถก็ได้ ชิบหายดอยปุยกู <laughs> ชิบหายแล้วเห็นรถแล้วดอยปุยกู ไปอินทนนท์ไหม
ติดทางค้า
ว้าเลี้ยวเนียนจัด <laughs>
ก่อนถึงความเกิดของ
ใช่ อ๋อ มีต้นไม้ดีๆทำไมนะ เดี๋ยวเราก็จอดนี่นะ เข้าไป อ่ะลง
ก็ เราก็ซื้อเสบียงกันเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ ออกเดินทางครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้ามหาลัยเชียงใหม่ครับแล้วก็ สวนสัตว์เชียงใหม่ ข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นเขายาวๆเลยครับ ช่วง ตีนดอยถึงยอดดอยสุเทพนี่จะเป็นทางขึ้นอย่างเดียวนะครับ ก็ ขึ้นกันยาวๆ แต่ ทางค่อนข้างดีครับ แล้วก็วิวค่อนข้างสวย ก็ขับขี่ชิลๆสบายๆครับ แล้วก็ไปชมภาพบรรยากาศกันครับว่า เส้นทางแล้วก็ วิวสองข้างทางจะ เป็นยังไง ก็ไปรับชมกันต่อ ไปครับลุยกันต่อ ตอนนี้เราก็ถึงช่วงทางขึ้นดอยสุเทพแล้วนะครับ ก็ ทางขึ้นจะเป็นทางขึ้นยาวๆเลยครับแล้วก็ ทางค่อนข้างดีครับ ทางดีแล้วก็วิวสองข้างทางสวยครับ ทางขึ้นเป็นทางสองเลนครับ แล้วก็วันนี้รถไม่ค่อยเยอะครับ ทางค่อนข้างสวยเลย ก็อากาศก็ เย็นสบายครับ ไม่ร้อนมากเหมือนตอนอยู่ช่วงในเมือง ก็ขึ้นมาก็อากาศกำลังเย็นสบาย ก็ขี่เรื่อยๆก็ ชิลครับ ก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศ แล้วก็ วิว ของทางขึ้นดอยสุเทพกันครับ ไปครับ ลุยกันต่อ
เหรอ โหจุดชมวิว ยังมีแต่รถไอ้นี่เหมือนเดิม อ่า อุ้ยน้ำตก จอดได้นะเนี่ย อ๋อนี่ก็อีกจุด ดอยสุเทพอะนะ ยังไงจะเลี้ยว โอ้โห ยัง โอ้โห สุดยอดไปเลย
ก็ช่วงเมื่อกี้นะครับ จะเป็นช่วงเลี้ยวเข้าลานจอดรถครับ ก็ เหมือนรถคันเมื่อกี้เขาจะเลี้ยวเข้าลงที่จอดรถ แล้วก็เหมือนเปลี่ยนใจครับ เลี้ยวกลับออกมา แล้วช่วงทางเป็นช่วงชันมากครับ เราก็ ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยครับ เพราะ รถเราก็หนักด้วยครับ แล้วก็ มันเป็นช่วงทางขึ้นครับ ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ <laughs> ก็เดินทางต่อครับ ขับรถกันก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ
ไม่กี่กิโลเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องพูดถึงเดินขึ้นไอ้นี่เลยนะ กินเบรกใครไหม้แล้ววะเนี่ย ไม่ใช่เบรกเราแน่เรายังไม่แทบไม่ได้เบรกนะ <laughs> ทะเบียนกรุงเทพทางนั้น เออก็ เฮ้ย อ่า เขาอยากขี่ไปด้วยหรือเปล่า อ่า
พอเราเลยพระตำหนักมานะครับ ก็จะเป็น ช่วง ใกล้ถึง ลานกลางเต็นท์แล้วครับ ทางเส้นนี้ก็จะเหลือแค่เลนเดียวครับ เวลารถสวนกันก็ต้องหลบลงไหลทางกันครับ แล้วก็มีบางช่วงครับ ทางก็ ไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ เป็นหินลอยๆครับ ก็ต้องขับกันระมัดระวังนิดนึงครับ ก็ไปกันช้าๆเรื่อยๆครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับ
ดูธรรมชาติกันไปเรื่อย
แต่ว่าเวลาดู ต้องใช้เวลา
ของบนนี้ไม่มีขายอะ ใช่
ก็เรามาถึงก็ รีบกางเต็นท์กันก่อนเลยครับ ก็คนค่อนข้างเยอะครับวันนี้ เป็นวันหยุดด้วย แล้วเดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จเราก็จะ ลงไปหาเดินซื้ออะไรกินกันครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปดูวิว พักผ่อนชิวๆครับวันนี้ ไปดูบรรยากาศกันครับ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบทริปเรียบร้อยครับ ทริปนี้เรามีเวลากันน้อยครับ ก็ 1 วัน 1 คืนครับ ก็เลยไปใกล้ๆ ก็เดี๋ยวทริปหน้า ว่ากันใหม่ครับว่าเราจะไปที่ไหน แล้วเดี๋ยว เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชมกันอีกครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ กับช่อง Chon Chai ไปเรื่อยครับ